วันนี้ จะ นำเสนอ การทำอุปกรณ์จับงู ก็จะมีสองแบบ แบบแรกนี่จะเป็นที่สำหรับกดงูที่เลื้อยได้รวดเร็ว อันนี้ทำมาจาก ไม้ถูพื้น หรือถ้าจะให้ดีจะแน่นอนกว่าคือใช้ลักษณะของอันนี้ คือที่ทาสี ลูกกลิ้งทาสี วิธีทำก็ไม่ได้ยากอะไร อ้าวหลุดเลย แล้ว มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ นี่น็อตตรงนี้เราถอดน็อตออกก็ดึงออกตรงนี้ก็จะมีแหวนอยู่แล้วก็เอาออก เสร็จแล้วก็ต่อด้าม ตามยาวตามชอบใจอันนี้จะดี ดีกว่าเพราะว่าแข็ง เอาไว้กดงูเสร็จถ้าเป็นงูพิษเราก็ กดตรงคอเสร็จใกล้ๆหัวแล้วเราก็เอากระสอบคลุมหัวแล้วจับใส่กระสอบ ไปส่งให้สถานเสาวภาจะมีประโยชน์มากกว่า วิธีนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่พอที่จะใจแข็งแล้วก็ไม่กลัวงู อีกวิธีหนึ่งก็คือทำเป็นเชือกคล้อง อุปกรณ์ที่ใช้ ก็จะมี ท่อ พี วี ซี หนึ่ง นิ้ว ยาว หนึ่ง เมตร ผมจะตัดเป็นท่อนละห้าสิบเพื่อสะดวกในการจัดเก็บ ต่อด้วยข้อต่อตรงหนึ่งนิ้ว ฝาปิดหนึ่งนิ้วสองอัน อันหนึ่งจะฝน หน้าให้เรียบ อีกอันหนึ่งนี่ด้านท้ายนี่ไม่จำเป็นที่ต้องฝน เชือก ที่ใช้คล้อง ให้ยาวกว่าความยาวของ ท่อที่เราต้องการหนึ่งเมตร เทป เหล็ก ยาวประมาณสี่นิ้วความอ้วนเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่อย่าให้โตมากจะเจาะรูลำบาก แล้วก็มีเชือกที่แบบพวกใช้ส่งไปรษณีย์นี่แหละยาวพอประมาณ สำหรับผมวันนี้จะใช้นี่ ซื้อของจากเทคกิ้งไทยแล้วได้มาอย่างนี้ดีมากเลยเหนียวเหนียวดีมาก เดี๋ยวจะเริ่มต้นการทำเลยแล้วกัน สำหรับวัตถุดิบ และเครื่องมือ ผมซื้อจากร้านพรอนันต์นครชัยศรี เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ เจ็ด หก หนึ่ง เก้า สินค้าใช้ดีราคายุติธรรม บริการส่งทางไปรษณีย์ แต่ต้องโอนตังก่อน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของด้วย เดี๋ยวโดนโกงแล้วเดี๋ยวจะไม่มีมาให้เราซื้อของ สำหรับการเจาะรู จะใช้สว่าน สองขนาดดอกสว่านนี่ต้องใช้สองขนาด คือดอกเล็กนำก่อน แล้วตามด้วยดอกใหญ่ การเจาะดอกใหญ่สำหรับเอสลอนเนี่ยถ้าเรารับดอกสว่านไม่เป็น เอสลอนมันจะดูด เจาะลำบากไม่ใช่ง่าย ก็ไปหาซื้อสว่านมาจากร้านนี้เหมือนกัน ก็ได้มาสองอย่างก็คือสว่านโปแลนด์ สว่านโปแลนด์นี่จะดีก็คือ จะมีเกียร์ทด อันนี้สำหรับดอกที่ไม่โตนะ จะหมุนรอบเร็วกว่าส่วนอันนี้ดอกโตผมต้องใช้อันอันอีกเกียร์หนึ่ง ซึ่งจะหมุนรอบช้ากว่า และนี่ก็เป็นสว่าน สำหรับเจาะดอกเล็ก ขี้เกียจเปลี่ยนดอกบ่อยๆ ไปถามที่สนามหลวงสองอาละสี่ร้อยซื้อที่พรอนันต์ราคาไม่ถึงถูกกว่ากันเยอะมาก เริ่มต้นด้วยการเจาะรู ฝาปิด ทั้งสองอันรูให้โตกว่าเชือกที่เราใช้ เอ๊ะเชือกผมนำเสนอไปหรือยังนะเนี่ยเชือก ผมใช้ ขนาดห้ามิล เน้นให้ใช้เชือกจริงๆอย่าไปใช้เชือกไนล่อนเพราะเชือกไนล่อนมันจะลื่นแล้วเราต้องรัดงูแรงๆแล้วงูมันจะเจ็บสงสารมันบ้าง อันนี้เป็น อุปกรณ์หาศูนย์กลาง วงกลม ก็ทำขึ้นมาเอง นำด้วยดอกเล็กก่อน แล้วตามด้วยดอกใหญ่ เชือกเข้าได้สบายๆเอาให้เข้าสบายหลวมๆหน่อย เช่นกันอันที่สอง ส่วนหัวนี่เราทากาวนะครับ จะใช้เป็นกาวหลอดหรือกาวแบบกระป๋องก็ได้ เราไม่ต้องมากันน้ำอะไรมากมาย เอาแค่อยู่ก็พอ ครับ ส่วนท้ายนี่ เราทากาว ติดกับไอ้ข้อต่อตรง หนึ่งนิ้ว ติดข้างเดียวก็พอไม่ต้องติดสองข้าง ครับ ในการใส่เชือก เห็นหรือเปล่าเนี่ย ที่ตัดเป็นท่อนเนี่ยเราจะทำให้เราทำงานได้ง่ายในการร้อยเชือก ตรงปลายนี่ผูกปมเอาไว้หน่อย ไม่จำเป็นต้องมัดก็ได้ หรือถ้าจะมัดเพื่อไม่ให้เชือกดิ้น ด้วยเชือกที่เราเตรียมไว้ที่ว่า เชือกที่มาจากไปรษณีย์นี่แหละ อันนี้จะเริ่มด้วยเงื่อน กระตุกเบ็ด ครับ เสร็จแล้วปล่อยหางออกทางปลาย พันไปอย่างนี้นะครับดึงให้แน่นเลย แล้วพันนี่ต้องดึงให้แน่นหน่อย มันจะช่วยให้การยึดแน่นดีมากเพราะอันนี้วิธีนี้ก็ได้มาจากที่กำแพงแสน ครับนี้ แล้วเอาปลายนี่มาผูกกัน รับรองได้ว่าแน่นกึบ พันทับด้วยเทป ดึงยังไม่อยากกลับมาเลยเห็นไหมเนี่ย แน่นจริงๆ เพื่อว่าเวลาใช้งานเชือกจะได้ไปดิ้นซ้ายดิ้นขวานะครับ ส่วนหัวก็เสร็จแล้ว คราวนี้มาส่วนตรงท้ายนะครับ เทียบดูเนี่ย ฝาปิดขนาดนี้เราเจาะรูเราต้องเจาะรู นะครับ เจาะรูราวๆแนวนี้ เพื่อจะร้อยเหล็ก นะครับ รูนี่ไม่จำเป็นต้องอยู่กลางนะครับ ให้อยู่ค่อนข้างขอบใดขอบหนึ่ง จะได้ไม่กีดขวางทางเชือก ครับ เลี้ยวซะด้วย นี่แหละเขาเรียกว่ารูเลี้ยว เลี้ยวจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ได้ ก็ ใช้ดอกสว่านขนาดไล่เลี่ยกับเหล็ก นะครับ อันนี้เล็กไปด้วย รูมันเล็กไปไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราเผาไฟ เผาไฟเหล็กเนี่ย มันเบี้ยวไปหน่อย นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรใช้ได้อยู่ ร้อนอยู่เลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็ร้อยเชือก ครับเวลาเปลี่ยนเชือกมันจะได้สะดวกถ้าเราไม่ตัดเป็นท่อนๆแล้วจะเปลี่ยนเชือกลำบาก อัดเข้าไปเลยครับ อันนี้อัดเข้าไปเลย แล้วก็ร้อยผ่าน แคปฝาปิดอันท้ายนะครับ นะครับเวลาที่เราจะจับงูเราก็ทำบ่วงตรงนี้ก่อน เมื่อเวลาที่ เราคล้องเข้าที่หัวงูแล้วค่อยๆดึง งูเจ็บนะอย่าดึงแรงมาก เมื่อเราดึงแล้วเนี่ย ในการที่เราช่วยตัวเองเพราะถ้าเป็นพวกงูพิษ ถ้าเราปล่อยให้มันหนีหลุดรอดไปเรามัวรอกู้ภัยมาช่วยเนี่ยงูอาจจะหลบไปอยู่ที่ไหนก็ได้ มันก็น่าเป็นห่วงว่าคนในบ้านเราอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องช่วยของเราด้วยตัวเราเองคนเดียว ก็คงจะไปเรียกแม่บ้านมาช่วยไม่ได้เพราะเราก็ต้องห่วงเขา นะครับพอเราดึงเสร็จเนี่ยปลายเชือกเรามาที่เหล็กนี่นะครับ คล้องเข้านี่เสร็จใช้วิธีเงื่อนหักคอไก่ นะครับอย่างนี้ มาเสร็จอ้อมอ้อมหลังเห็นไหมครับมาแล้วอ้อมมาหน้าอีกทีนึง แล้วก็นี่เลย เราสามารถจับเชือกด้วยมือเดียว ไม่ต้องไปสู้กับแรงงูนะครับแล้วก็จับงูใส่กระสอบได้ เมื่อจับใส่เสร็จแล้วให้ส่งสถานเสาวภานะครับอย่าไปส่งร้านอาหาร หรือถ้าจะฝากให้กู้ภัยไปต้องมั่นใจว่างูนี้จะไม่เป็นอาหารนะครับ ถ้าส่งไปสถานเสาวภาสถานเสาวภาจะได้เอามาเป็นเซรุ่มแก้พิษงูต่อไปได้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปนะครับ